ส่วนผสมของเฮาเด้อทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือหมากอึของเฮา น้ำตาล กะทิกล่องหนึ่ง อันนี้เป็นเกลือเนาะ ไว้ใส่เกลือจักหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือค้างหม้อไว้อยู่นี่นะทุกคน ใส่อันนี้ลงไปก่อน สบายดีจ้า มื้อนี้อยู่กับช่องน้องโสสาวลาวพลัดถิ่นเด้อจ้า มื้อนี้กะเลิกงานมาทุกคนเนาะ อยากกินหวานจ้ะ กะสิมาเฮ็ดหวานหมากอึนะ ที่เหลือจากแกงมื้อนั้นนะจ๊ะ หมากอึ หมากอึ ภาษาไทยเพิ่นก็เอิ้นว่าอิหยัง ฟักทองนะจ๊ะทุกคน อันนี้ก็มีกะทิ กะทิกล่องหนึ่ง กล่องน้อยก็พอนะจ๊ะ มีกะทิ อันนี้น้ำตาล เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดกันเลยทุกคน ค้างหม้อไว้อยู่พู้นข้างนอก มาเลย นี่ก็คือส่วนผสมของเฮาเด้อทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือหมากอึของเฮา น้ำตาล กะทิกล่องหนึ่ง อันนี้เป็นเกลือเนาะ ไว้ใส่เกลือจักหน่อยนะจ๊ะ อันนี้ก็คือค้างหม้อไว้อยู่นี่นะทุกคน ใส่อันนี้ลงไปก่อน อ้าย ถ่ายมือดี ใส่บักอึลงไป ปึ๊บ ใส่เกลือหน่อยนึง ใส่เกลือจักหน่อยทุกคนเนาะ แล้วก็ถ้าให้น้ำมันฟดเด้อจ้า <coughs> สีสวยบ่ล่ะทุกคน สีสวยแฮงนะจ๊ะ เดี๋ยวถ้าให้น้ำฟดก่อนนะ อยากให้น้ำมันหอมจักหน่อย เอ้า กะทิเยอะ ใส่กะทิจักหน่อยทุกคน เฮ็ดมือเดียวทุกคน ผิดพลาดเล็กน้อยนะจ๊ะ บ่เป็นหยังนะทุกคนเนาะ อยากให้มันหอมนะทุกคน ใส่น้ำกะทิจักหน่อย เดี๋ยวบัดบักอึของเฮาสุกแล้ว เฮาก็สิมาใส่กะทิอีกนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กลิ่นหอมเลยนะ เดี๋ยวถ้าน้ำฟดก่อน หลังจากที่เฮาถ้าน้ำฟดนะทุกคน อันนี้ใส่น้ำตาลจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำตาล ใส่ไปเลย ບໍ່ພໍບ່ວງໜຶ່ງ ເອົາອີກ. ເບິ່ງບ່ອນຕັກ ຄັກບໍ່ລະ? ຕອນນີ້ກໍເວລາ 4 ທຸ່ມ ຈະ 5 ທຸ່ມແລ້ວນະທຸກຄົນ ຈະ 5 ທຸ່ມແລ້ວ. ຢາກກິນຫວານນະທຸກຄົນເນາະ ເລີກງານມາ 2 ທຸ່ມ ມາເຮັດແນວກິນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະທຸກຄົນເອີຍ ຕາມພາສາຄົນໄກບ້ານນະจ๊ະທຸກຄົນເນາະ. ນີ້ນະจ๊ະ ອັນນີ້ກໍຈະເປັນຫວານ ຫວານບັກອຶຂອງເຮົາ. ນ້ຳຍັງບໍ່ທັນຟົດນະທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ນ້ຳກໍຟົດແລ້ວທຸກຄົນ ເຮົາກໍຊິມາຕັກຟອງອອກນະທຸກຄົນ ຕັກອັນທີ່ມັນເປັນຟອງໆອອກເລີຍຈ້າ. ເຮັດງ່າຍໆ ກິນງ່າຍໆນະจ๊ະ ເຮັດແບບນ້ອງໂສຄ່ະ ເຮັດຕາມແບບນ້ອງໂສນະจ๊ະທຸກຄົນ. ຢາກກິນແບບໃດກໍເຮັດແບບນັ້ນ. ສຳລັບຜູ້ໃດບໍ່ຢາກເຮັດງົບຫຼາຍກໍເຮັດຕາມງົບນ້ອງໂສກໍໄດ້ນະທຸກຄົນ. ເຮົາມີແຄ່ບັກອຶ ແລ້ວກະນ້ຳຕານ ກະທິ ກະທິກ່ອງໜຶ່ງກະ 25 ບາດນະจ๊ະທຸກຄົນເນາະ ກ່ອງນ້ອຍນະ. ແຄ່ນີ້ກະໄດ້ກິນຫວານແລ້ວທຸກຄົນ. ນ້ຳເຫຍ ແຄ່ນີ້ເຮົາກໍໄດ້ກິນແລ້ວນະ. ເຮັດຫວານກິນເອງແບບແຊບໆນະจ๊ະ. ໝາກອຶກະທີ່ເຮົາແກງມື້ນັ້ນນະທຸກຄົນເນາະ ເຮົາບໍ່ໄດ້ແກງເບິດນະจ๊ະທຸກຄົນ. ຊື້ບັກອຶອັນນີ້ກະປຽງໜຶ່ງເທົ່າໃດ 25 ບາດທຸກຄົນ. ເຮັດໄດ້ສອງເທື່ອເລີຍ ໄດ້ທັງແກງ ໄດ້ທັງເຮັດຫວານ ຄຸ້ມເກີນນະจ๊ະ ຄຸ້ມເກີນ. ຕາມພາສາຄົນໄກບ້ານຂອງເຮົາເນີ້ຍ ຂອງຄົນໄກບ້ານຢ່າງເຮົາກະຢາກກິນຫຍັງກະເຮັດເອງນຳ ແລ້ວກະຊື້ກິນນຳເນາະທຸກຄົນ. ເພາະຖ້າເຮົາຊິໄປຊື້ກິນຕະຫຼອດມັນກະບໍ່ໄຫວອະທຸກຄົນເນາະ ບໍ່ໄຫວເງິນໃນກະເປົາ. <laughs> ໜ້າຕາເຫຼືອງອະເຫີເລີຍນະจ๊ະ ເຫຼືອງໜ້າກິນນະ. ໄວ້ ຢ່າເວົ້າໄປທາງອື່ນນະจ๊ະ. ຍັງບໍ່ທັນສຸກນະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ເຮົາກໍຊິຕັກຟອງມັນອອກກ່ອນ ໃຫ້ນ້ຳມັນໃສໆນະจ๊ະ. ນີ້ ນ້ຳຟົດກຳລັງດີເລີຍ.
ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เบิ่ง ใกล้สิสุกแล้วนะทุกคน ใกล้สิได้กินแล้วเด้อ <laughs> หมากอึกะเดือดแล้ว ใกล้สิสุกแล้วล่ะนี่ ถ้าอีกจักหน่อยนะทุกคนนะ สิได้กินแล้ว ดึกปานใดก็สิเฮ็ดนะทุกคนนะ ความอยากนะจ๊ะ ความอยาก ดึกปานใดเฮาก็เฮ็ดนะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็มานั่งเฮ็ดหวานนะจ๊ะทุกคน เบิ่งบรรยากาศข้างนอก <laughs> มีแต่เจอแต่ผนัง บ่เห็นเดือนเห็นดาวนะทุกคน เบิ่ง ตอนนี้ก็น้ำฟดแล้วนะทุกคน ถ้าหมากอึเฮาสุกแล้วก็สิใส่กะทิ ขั้นตอนสุดท้ายใส่กะทิ กะทิสุกแล้วเฮาก็กินได้แล้วนะทุกคน แป๊บเดียว แป๊บเดียวเฮาเฮ็ด บ่ยากเลยนะจ๊ะ บ่ได้ยุ่งยากอิหยังเลย ใส่แค่นี้ก็ได้กินแล้วทุกคนเนาะ ไปเบิ่งนะที่เพิ่นเฮ็ดในยูทูบนะ เพิ่นใส่อิหยังวะ เพิ่นแช่น้ำอิหยังวะ น้ำส้มสายชูบ่ เพื่อบ่ให้อันนี้ บักอึ หรือว่าฟักทองนี่บ่ให้มันอันนั้น บ่ให้มันเปื่อยหรือมันมุ่นนะนะ เห็นเพิ่นเฮ็ดนะ แต่เฮาบ่มีนะทุกคน เฮาก็ต้มน้ำเปล่าไปเลยนะจ๊ะ เฮาก็ล้างน้ำเปล่า <laughs> แล้วก็ต้ม แค่นี้ก็ได้กินแล้วทุกคน เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ นะจ๊ะ เฮ็ดกินเองนะทุกคนเนาะ จั่งใดก็คือเขาขายอยู่ดอกทุกคน ตอนนี้น้ำฟดได้ที่แล้วนะทุกคน ถ้ามันสุกก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้กะน้ำเดือดได้ที่นะจ๊ะ หมากอึของเฮากะสุกแล้ว สุกแล้วนะทุกคนเนาะ เฮาสิมาใส่กับน้ำกะทิกันเลย ปึ๊บปึ๊บ ใส่กะทิลงไป ใส่ตามความมัก ใส่ลงไปเลย เอ้า เป็นจั่งใด น่ากินไหม เดี๋ยวสิคนให้เบิ่ง นี่ หวานบักอึ หรือสิเอิ้นว่าหวานฟักทอง <laughs> น่ากินอยู่เด้อ เดี๋ยวให้น้ำฟดจักหน่อยนะจ๊ะทุกคนนะ เดี๋ยวเราจะมาซีมกันเลยนะจ๊ะ จะมาชิมเลยนะจ๊ะทุกคน ใส่กะทิไปแล้ว ยังบ่เบิดนะ ใส่อีก กะทิกล่องน้อย กับบักอึถ้วยหนึ่งทุกคนจ้า เป็นหวานบักอึ ก็พอใช้ได้อยู่เด้อ เดี๋ยวให้น้ำฟดจักหน่อยหนึ่งแล้วเฮาสิปรุง ตอนนี้เฮาก็ได้หวานบักอึแล้วเด้อทุกคน เดี๋ยวเฮามาชิมกันเลยจ้า จะตักใส่ถ้วยก่อนเด้อ เอาถ้วยหน่อย นี่จ้ะ ตักใส่ถ้วยหน่อย ชิมหวานบักอึเฮา น้ำจักหน่อย นี่ มีตอนอีก ว้าว มาเด้อ ไผอยากเด้อ มากินนำกันเด้อ กินหวานรอบดึกนะจ๊ะทุกคน ถอดปลั๊กก่อน เดี๋ยวมันจะเปื่อย นี่เลย หวานบักอึของเฮา มาเด้อ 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 มาชิมหวานกันจ้าทุกคน ชิมหวานบักอึ มาทุกคน มากินหวานบักอึของเฮา เบิ่ง เบิ่ง อ้าว มันสิ <laughs> เบิ่งไกลๆ นะจ๊ะทุกคน ฮ้อน มันฮ้อน ชิมก่อน ฮ้อนคัก ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ <laughs> หวานกำลังดี <laughs> หวานกำลังดีเลยนะจ๊ะทุกคน โอ้ย ฮ้อนมือ ตอนนี้น้องโค น้อง <laughs> ฮ้อนคัก มันติดปาก ตอนนี้น้องโสก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้เด้อทุกคน ไผมักคลิปน้องโสก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องโสแหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องโสเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อจ้าเนาะ ถ้าอยากเห็นน้องโสเฮ็ดคลิปต่อไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ ไปแล้วเด้อทุกคน กินนำกันบ่ ไปแหละ บ๊ายบาย